สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุมทุกคนครับต้อนรับครับตอนพี่น้องเข้าสู่ช่องบ่าวมืด Channel ครับผมนะครับอยู่หน้าคือเก่าพี่น้องนะครับ บ่าวมืดสิมาเอาปลาพี่น้องนะครับ ปลาน้ำซางคือเก่าพี่น้องนะครับผมนะครับที่ใดบ่ได้มาพี่น้องบ่าวมืดสิพาไปเบิ่งนี่นะครับมีปลาบ่มีปลานะครับเนาะเดี๋ยวสิส่องเบิ่งก่อนพี่น้องนะครับผม นี่อยู่ตรงหน้าคือเก่าพี่น้องนะครับผม เดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งปลาสักก่อนมีบ่มีพี่น้อง
นี่ครับปลาพี่น้องนะครับซีมีบ่พี่น้องนะครับ เดี๋ยวสิเอาขึ้นปลาขึ้นนะครับเนาะ กำลังไปเอาเครื่องพี่น้องนะครับ ที่จะสูบน้ำออกพี่น้องนะครับจะได้ปลาได้หลายสำใดพี่น้องนะครับ ผม นะครับบ่าวมือสิพาพี่น้อง สูบปลาครับผมนี่ หลายอยู่พี่น้อง นี่ก็อยู่ทุ่งนาพี่น้อง นี่ อยู่กลางทุ่งนา นะครับก็มาเอาปลาพี่น้องนี่ มีครบ นี่บรรยากาศเนาะพี่น้องนะครับ กำลังสิเอาเตรียมเอาปลาพี่น้อง นะครับทาเกลือ ปลามืดอัน ทาเครื่องสูบพี่น้องทาเครื่องสูบน้ำพี่น้องนะครับกำลังไปเอา นะครับ นี่บรรยากาศอยู่ทุ่งนาครับผม บรรยากาศช่วงเย็นๆพี่น้องนะครับผม บรรยากาศยามค่ำๆนะครับนี่ปลากำลังขึ้นพี่น้อง I don't know. กระโดดเหรอ โอ้เราขอบพูดอ้อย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 เราขอบพูด มอกเส้นนะ เอาแต่ห้องนี่แหละโอ้ตา
กินแล้วอ๋อให้เรา
กี่เด็กว่าดูเนี่ยอ๋อ
ต้องมีแกดื้อ
แน่เมื่อกี้เด้ โจตะกา ว่าไปช่วยตะกาไปนะ เอาเล่งเดี๋ยวนะเดี๋ยว
ลูกหมดเนอะ
โอ้เรา ถ้าแซงเลยนะดูแล้วเจ้าอีก ดูอีกล่ะ
เฮ้เอาไปโดน
แต่ตัวเจ้าอีกหน่อย
พอไม่ใช่
ไปเล่นกันหน่อย นอกเส้นเหรอ
ก็จะกี่ร่อง
ลองมา
ร่องไป
วนรอบไปไหน
ร่องกี่เละ
ลองไหน
เออกี่เละ
วนรอบไปไหน
ร่องเป็นปังเดิมโต
แค่พูดเหรอกู โอ้เสร็จด้วย
ไม่ได้โตได้อ่าน
อ๋ออินโอเลยสิอ๋อ
มันเอาพี่น้องเอ้ย
กี่เดตกา โอ้นั่นดิ
เพื่อนมันนุ่ง ต้อง
นี่เดี๋ยวผู้บ้านเลยปะนะ พี่ก็ต้องเลยปะนะ
ที่มอเลย
ดูหมกมีกี่ตอง
ไม่มี กว่าแม่นนได้ไปหอดลองไปสู้กับเส้น
นั่นแหละเรื่องนั้น
ยืดเด้แผลจู่มันบุ่มลองเสีย เป็นไง
ยี่ต่อเป็นกี่เลย
นี่
โอ้ใช่ตื้อ
เจอที่นั่นนะ เรือได้รถไปโจปูโจ
โอ้ปั้นกี่เลย
อย่าไปสู้ทิ้งมันว่ะ
รถที่โอเค แบดูเส้นไปมีปะ
โอ้ยบอไปไหนเลยนะแค่โอ้ยบอไปไหนเลย ปะบ้าปะนะ
รีดแม่เลยหนุ่มเป็นไงกูว่า
ติดดงเท่ากันนะ
เป็นปองกูตี หมดเส้นเยอะเลย
โอ้
โอ้
ลูกปูอ้อย
ให้ปูตุกี
ปูตัวกี่
แป๊บเดียวหน่อยสูบเด้อ
สู้อีกหน่อยป่ะ
สูบจะน้อยมีเดอะเจาะกี่ก็เจอเลย
ซาตัวนะจ๊ะ
ลองกู
อย่าไปสู้มันนะ
รอเลย ให้เราขอปูอ้อยดูกัน
เดี๋ยวเขาต้มโดก่อน จุ
เออ
ไปจุด รถอยู่นี่
โอ้เราขออ้อยตัวเราขอปู ตัวเราจะไหน นุ่งบอกเส้น
เออนุ่งหน่อย นู่นเป็นว่าลอง
โอ้ยกระโจนเลยเส้นนะ
นุ่งหน่อย
ยกระโจนหัวเจนบ่อยเลยเส้นนะ
โอ้ย ก็ย้อยมันกุ้ง
1 2 3เนี่ยโจนเปิ้ลเลย
เป็น
น้ำออกบ่อนะเฮ้ย
เดี๋ยวก็ไปแซงอีก ยึกเลย
สวิกสวิก
เดี๋ยวเรากันตัวลงมา
โจนว่าเอ็มรอนเนี่ยเจ้าละ กำลังเอาเอียนพี่น้องนะเอาปลาไหล
คนละตู้ใช่ เพิ่มเพิ่มเพิ่ม มาเช็คปืนนะ
เปิด
เดี๋ยว เอาไหม เดี๋ยว
เจอ เข่งมาเข่งอะไร เข่งอยู่จะเปิ้งไหน
ติดจะละห้ามละอย่าง
เข่งจะเปิ้งไหน
เกินโรดโตฮะ ห้ามไหม ห้ามไหม
ห้ามนุ่ม
อัดกลับอ่ะ
เกิดกลัวร่องวันไหน
ไม่เหมาะว่ะ
มันร่องจะตะเกีย
ห้ามนุ่ม
นี่ดิรุ่นนี้
ห้ามนุ่มห้ามนุ่ม จะไปห้ามก่อน
ไปละเมื่อไปหน่อย
มี เราจะพื้นนะเราจะพื้นนะ
มีห้ามกี่ห้ามอีก
คนโต
เดี๋ยว อันนั้นมีไอซีดันหรอกเด้อ
จะกุ๊กก็ได้เนอะเดี๋ยวโลนถ่าย จะกุ๊กก็ได้เนอะ
ลนเราอะ ก็ดูเซ็กปืนด้วย
จบป่ะ
ห้องผู้เล่น
ไปทำไมไปทำไม
โอ้ นี่ของโอ้พูดเลยตัวนี้ ดูดิ
ฮะ
เดี๋ยว เดี๋ยวลนดูกระแตกไอ้ชีดูกระแตกเหรอ ตกตัวนี้ ไอ้ดูกระแตกเหรอบ่หมดหรอ อันที่ไม่ดู
บ่อีกเคาะไปไหน
ลูกก็
ห้าม เลือดนะ ไม่
เอ้ยเสกปืนเอ้ย เสกปืน
ทัน
กับสมอตะกับลังหรอก ไม่ต้องไปปล่อย
โอ้ยอันทางมืดหรอกี่ล่ะ เชื่อคนไหน
อีสิเคาะไง
โอ้
จะเล่นพร้อมตัวนี้จะเล่น
โอ้ โอ้ยกุ้ยเลย
เอากุ้ยเลย
เอ้ย
ใครพอ
อีตัวไหนตัวไหนล่ะ
ไม่รู้
เล่นดาวปุ๊บลงไหน
คนโตอ่ะ
เออปุ๊ตัวไหนองค์ชอบปุ๊ตัวไหน
ว่า
เอาปากเลย
เห็นแล้วบ่ลอกเลย
บ่ต้อง
ลักปลาน้ำสร้างเขาพี่น้อง เดี๋ยวจู้ก็แซงปืนลงไป
โอ้
โอ้ยพูดตัวนี้
ตัวไหนพูดอ่ะ โอ้ตัวไหนทำการองเลย โอ้โห ปู
มันมีมันต้องเลย
ปุ๊ตัวตรง
มา ทันสี่
ปุ๊ตัวไหน
โอ้ยจูเซียนนะ
ตัวไหนครับ
เนี่ยมันมุกต้องดู
เออ
นี่นะ ที่ก่อนต้อง ว้าย รับอีกเลย โอ้ย
โอ้โห โคตรจบเลยนะ
ถึงเบ้อละ งงกันละ เดี๋ยวนี้
มีเสียเลย มีเสีย ห้ามนุ่งตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ใครเนี่ยห้ามนุ่งตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดห้ามก่อน
ไปก็ได้ ตะเกียงไปได้หนอนเนาะ บ่เต้นริง บ่เต้นริง
ไปเนอะ ห้ามเอาที่ปอยดอก
ดูไปไหนก่อนนี่
โย่ ตกใจเลย